คู่กันออกมาอย่างแรงตอนนี้คู่ขี้สูสีกันอยู่เอาแล้วไม่ยอมไม่ยอมคำแสงเพชรก็ไม่ยอมขุนกังนาวาก็ไม่ยอมหวังจะอยู่หกลำไม่ได้เอาแล้วตอนนี้ยังหนีกันไม่ออกยังหนีกันไม่ออกเอาแล้วจะคู่ขี้สูสีกันอยู่ติดตามของอำนวยการเริ่มจะแรงเริ่มจะแรงแสงหนีได้หรือไม่ ขุนกังนาวา
เอา เอาละเว้ยเอาละวะเอาละเว้ยเอาละวะครับตอนนี้มาประมาณสามร้อยเมตรนะครับชักจะได้นะครับตอนนี้ตามอยู่ตามอยู่ใส่เสื้อหลากสีล่องฝั่งประเทศไทยล่องน้ำสองล่องฝั่งประเทศไทยล่องน้ำสองนั่นคือขุนกังนาวาตามอยู่เล็กน้อยบี้มาด้วยคำแสงเพชรคำแสงเพชรอยู่ไหนขอเสียงเชียร์คำแสงเพชรอยู่ไหนขอเสียงเชียร์หน่อยแล้ว
ขุนกังนาวาเริ่มฉีกหนีขุนกังนาวาเริ่มฉีกหนีนิดๆยังไม่ย่นย่อยังไม่ย่นย่อคำแสงเพชรคำแสงเพชรเอาแล้วไม่ยอมไม่ยอมพี่น้องมาลงมาเชียร์กันหน่อยเชียร์กันหน่อยจ้า
เอานะครับตอนนี้สามร้อยเมตรสุดท้ายสามร้อยเมตรสุดท้ายว่าจะได้ครับตอนนี้ยังคู่ขี้สูสีสูสีกันอยู่ยังดูไม่ออกยังบอกไม่ถูกน้ำกระจุกกระจายน้ำกระจุกก็คือคำแสงเพชรคำแสงเพชรฝั่งประเทศเราฝั่งประเทศเราแล้วนะสามเริ่มจี้เริ่มจี้เริ่มจี้เริ่มจะตีแรงแซงหนีเริ่มจะตีแรงเริ่มจะตีแรงแซงขุนกังนาวาขุนกังนาวาคำแสงเพชรขุนกังนาวา
คำแสงเพชร
ขุนกัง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 
คำแสงเพชร
ทวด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 เข้าเส้นชัย วู้ แอบ ทุกคู่นี่ครับผ่านมาสามคู่นี่ก็มีแต่คู่มันๆกันทั้งนั้นครับ
อ่ะ
คู่ขี้สูสีผัดกันลุกกันรับครับ
เออ นายกติงมันมาอยู่บ่ลูกทางนครพนม คำหยาด จากนครพนมบ่คำหยาด
รอผลอย่างเป็นทางการอีกครั้งครับผมระหว่าง เที่ยวที่สามนะครับเรือ สองลำครับฝั่งประเทศไทยนั่นก็คือเรือขุนกังนาวาจากนครพนม ฝั่งสปปลาวนั่นก็คือเรือคำแสงเพชร
เอา
รอผลประกาศอย่างเป็นทางการจากคณะกรรมการจุดตัดสิน เที่ยวที่สี่ครับผม พรหลวงตาโจบ ล่องน้ำสอง เจอกับเพชรดันคำล่องน้ำสามครับพร้อมแล้วนะครับ นำเรือครับจุดปล่อยนะครับ ล่องน้ำสองฝั่งสปปลาวเอ้ยฝั่งประเทศไทยนั่นก็คือขุนกังนาวาจากนครพนม และล่องน้ำสามเรือคำแสงเพชรอยู่ฝั่งสปปลาว เรือที่เข้าอันดับที่หนึ่งได้แก่เรือ ขุนกังนาวาฝั่งประเทศไทยล่องน้ำสองได้อันดับที่หนึ่ง และอันดับที่สองได้แก่เรือคำแสงเพชรฝั่งสปปลาว ประกาศอีกครั้งหนึ่งครับ อันดับที่หนึ่งได้แก่เรือขุนกังนาวาอันดับที่สองเรือคำแสงเพชร อันอันฟาเรทเลยน่ะเนาะ เออ ครับตอนนี้เรือทั้งสองลำกำลังเทียบทุ่นแล้ว
ของรองท่านเทศบาล
ผ่านไปเมื่อสักครู่ครับสามเที่ยวนี่ก็มีแต่เที่ยวมันๆเท่านั้นนะ ตอนนี้หลวงตาโจมล่องน้ำสองนะครับแห่งบ้านบางสายใหญ่ อำเภอเมืองมุกดาหารใส่เสื้อหลากสี เข้าเทียบทุ่นเรียบร้อย ลอยลำลงมานะครับนั่นก็คือเรือ เพชรดานคำ พี่น้องบ้านด่านคำเมืองไส้ผู้ทองสปปลาว นะครับใส่เสื้อสีแดงนะครับโขนเรือสีแดงนะครับลอยลำลงมาจากทุ่นอยู่ฝั่งสปปลาวนะครับให้พี่น้องเบิ่งเด้อนะครับเออจังสิง่ายในการ